กลับมาแล้วนะครับกับเวทีทองเวทีเธอนะฮะตอนนี้หมดไปแล้ว1เกมนะฮะมีผู้นำก็คือหมวดแวนนะฮะแต่ไม่ต้องห่วงทั้งอีก2ท่านนะฮะเพราะเรายังมีอีก2เกมนะครับมาเกมต่อไปกันเลยกับเกมคำปริศนา
ครับ ครับ ปริศนากติกาครับผม
กติกาของคำปริศนาก็คือว่าเราจะมีคำปริศนาอยู่ทั้งหมด3ชุดด้วยกันชุดละ10ข้อข้อละ1คะแนนเพราะฉะนั้นมี 10คะแนนนะครับคำตอบของเรานะครับคำแรกของทุกข้อจะเหมือนกันหมดขึ้นต้นด้วยอะไรหาคำนี้ให้เจอก่อนถ้าไม่ได้ผ่านไปก่อนแล้วกลับมาใหม่ได้ครับ
ครับ ครับผม
มีเวลาให้1นาทีครับ
อ่ะเอาละฮะหมวดแวนจะเลือกแผ่นดิสหมายเลข1 2 หรือ 3 ครับ
หมายเลข2ครับ
หมายเลข 2 นะครับคุณปอนไม่มีครับ 4ครับหมายเลข
หมายเลข 2 โอ้ ง้าง <laughs> ง้างง้าง
2ง้างมาแต่ไกล
อย่าลืมนะฮะคำตอบคำแรกของทุกข้อ10ข้อนี้เหมือนกันหมดหาคำนั้นให้เจอถ้าไม่ได้ผ่านไปก่อนนะครับหมดแวน1นาทีครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับวงร็อกแอนด์โรลสัญชาติไทยเพลงฟังง่ายมีพี่เสกร้องนำ
โลโซ
ถูกครับมีคำว่าโลนหน้าครับ
อาศัยอยู่ในทะเลเป็นสัตว์ประเภท
โลมา
ถูกครับ
คือสัญลักษณ์หรือเครื่องหมายเอาไว้ใช้แทนสินค้าหรือแบรนด์
โลโก้ครับ
ถูกครับ
เอาแน่เอานอนไม่ได้จิตใจไม่อยู่กับร่องกับรอย
โลเล
ถูกครับ
ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนปักหมุดไว้แล้วแชร์มา
Location
ถูกครับ
มีกรงเล็บงอกจากง่ามมือเขาคือตัวเอกในเรื่อง X-Men
โลแกน
ถูกครับ
ตัวละครนี้สำคัญมีความสัมพันธ์เป็นน้องชายของทอ
โลกิ
ถูกครับ
ไว้เรียกระบบการจัดการขนส่งสินค้าหรือว่าข้อมูล
โลจิสติก
ถูกครับ
ของเหลวสีแดงไว้หล่อเลี้ยงไหลหมุนเวียนอยู่ในร่างกาย
โลหิต
ถูกครับ
มักถูกนำมาตีวัสดุชิ้นนี้นำไฟฟ้าความร้อนได้
โลหะ
ถูกครับผมครบแล้ว
10 ข้อ เก่งมาก
ทำให้หมวดแวนครับทำได้10ข้อครับ10คะแนนรวมของเดิมมี10คะแนนเป็น20คะแนนครับ
เยี่ยม
ต่อไปกันเลยนะฮะก็จะเป็นคุณปอนนะครับจะเลือกแผ่นดิสหมายเลข1หรือ3ครับ
มา
3ครับพี่3
หมายเลข3ครับผม
เยี่ยมครับ
ของคุณปอนฮะขอให้โชคดีครับ
1นาทีครับน้องปอนถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับเคยอยู่วงเคชันโดแต่มาโผล่เป็นหน้ากากเสือจากัว ถ้าไม่ได้ผ่านข้ามก่อนได้
ข้ามได้ครับ ข้ามครับข้ามครับ
นำเนื้อหมูหรือไก่มาเสียบไม้เป็นบาร์จุดจุดจุด
บาร์บีคิว
ถูกครับมีคำว่าบีครับ
เกิร์ลกรุ๊ปรุ่นใหม่ขวัญใจโอตะ
บีอะไร
ผ่านครับข้ามครับ
ข้ามครับ
การจราจรติดขัดต้องควักบัตรไปขึ้นรถไฟฟ้า
BTS ครับ
ถูกครับ
นักร้องหนุ่มสุดติดชื่อจัสตินจุดจุดจุด
บีเบอร์ครับ
ถูกครับ
ยี่ห้อรถสุดหรูแหล่งกำเนิดอยู่เยอรมัน
BMW ครับ
ถูกครับ
เกมกีฬายิงปืนรูปแบบใหม่ปืน
บีบีกันครับ
ถูกครับ
การเต้นประเภทนี้ส่วนมากมีอยู่ในฮิปฮอป
บีบอย
ถูกครับ
เธอเป็นราชินีเพลงแดนซ์มาจากแดนอเมริกา
บิยองเซ่ครับ
ถูกครับ
ลูกสาวฝาแฝดของเวกับนานาเธอมีชื่อว่า
บีน่าครับ
ถูกครับ
เคยอยู่วงเครชเชนโดแต่มาโผล่เป็นหน้ากากเสือจักร
บี
บีอะไร บีอะไร
บีบีอะไรบีแค่บี
บีอะไร ไม่ใช่บีอะไร
ผ่านได้
ผ่านครับ
เกิร์ลกรุ๊ปรุ่นใหม่ขวัญใจโอตะบี
บี วงบีอะไร
บีอะไร
บีอะไร
บี
บีอะไร
บีกิตบีออฟบี
ไอ้เนี่ย แอบ มอง จ้ะ
บีอะไรอ่ะ
แอบจ้ะ
คุณไม่รู้จักวงนี้เหรอ
ครับ บีอะไรครับพี่
คุกกี้เสียงไทย
เดี๋ยว
ไม่รู้จริงๆพี่ผมไม่รู้
ฮะ BNK ไง
อ๋อโถเอ้ยผมว่าผมออกก่อนเลยก่อน
เฮ้ย
อายเขาจังเลย
คนนี้ อยู่วงเครสซันโด
บีน้ำทิพย์
พี่บี
บี
บีน้ำทิพย์
บีน้ำทิพย์เฮ้ย แจ๊ดใครตอบช่วยลากไปตบข้างหลังให้หน่อยนะ
นายเขาก็สายพวกสายไฮดีเจเขาจะ เขาต้องฟังสายเขาอย่างเดียว
บีพีรพัฒน์ครับ
บีพีรพัฒน์นะ
เป็นเสือจากหน้ากากเสือจากกั้วด้วยนะครับเคยอยู่วงเครสเชนโด
ไม่น้อยเหมือนกันนะฮะคุณปอนทำไปได้8ข้อครับ8คะแนนรวมของเดิม5คะแนนเป็น13คะแนนครับ นิวยอร์กนะฮะจะได้แผ่นดิสหมายเลข1นะครับ
นิวยอร์กครับคำตอบคำแรกเหมือนกันหมด1นาทีเหมือนเดิมครับนิวยอร์กขอให้โชคดีถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับคือกีฬาชนิดหนึ่งใช้แรงดึงเชือกไปฝั่งตน
ชักเขยอครับ
ถูกครับ
เป็นหนี้ไม่ยอมจ่ายทวงไปก็ไม่คืน
ชักหนี่หนีครับ
ชักนี่หนี
ชักดาบครับชักดาบ
ถูกครับชักดาบถูกต้อง
ชักดาบ
ชักนี่หนีอะไรวะ
ชักดาบ
เด็กน้อยอยากได้ของล้มตัวนอนร้องไห้ที่พื้น
ชักเป้า
ชักว่าวอะไรแล้ว
ผ่านได้
ชักกระเดวครับ
ผ่าน อะ
ไม่ใช่ชักกระเดว
ชักกระตุกชักกระเดว
ไม่ใช่ไม่ ชักกระเดี่ยวไม่มีเอาผ่าน
ไม่ใช่
ชักดิ้นชักงอ
ไหม ชักดิ้นชักงอ
ถูกต้องครับเด็กบ้าอะไรอยากได้ของชักว่าว
ถูกต้องครับ อื่นอาจลีลาเขาเปรียบว่าเหมือนเต่า
ชักช้า
ถูกครับ
ขึงเชือกหรือรวดเอาไว้ใช้ในการย้ายสิ่งของ
ชักเคน
ไม่ใช่ชักเขอะไรแล้ว ชักอะไร
ชักสลิง
แล้วไม่ใช่ฮะ
ใช้ไม่ได้
ชักโครกข้ามครับข้าม
ข้ามไหม
ชักโครกด้วยนะ
ครับผม
ยกเหตุผลต่างๆพูดโน้มน้าวให้เขาเชื่อ
ชักแม่น้ำทั้งห้าครับ
ถูกครับ
ทำโกรธบึ้งตึงแสดงถึงความไม่พอใจ
ชักสีหน้า
ถูกครับ
ประเพณีทางภาคใต้เป็นวัฒนธรรมในพุทธศาสนา
ชักโครก
ไม่ใช่ฮะ
ชักโครก
ไม่ใช่ฮะ
ชักโครก
ชักพระชักพระ
ชักพระถูกครับ
สุขภัณฑ์ชนิดนี้คือสิ่งที่ไว้
ชักโครกครับ
อันนี้แหละ
ไม่ได้ลงมือกระทำแต่อยู่เบื้องหลังคอยบงการ
ชักใหญ่
ถูกครับ
ถูกครับขึงเชือกหรือรวดเอาไว้ใช้ในการย้ายสิ่งของ
ชักอะไร
ชักว่าว
เดี๋ยว ถามนิดนะ เป็นอะไรกับชักว่าวนักหนา นะ
ผมดู ก็พี่ทำท่าทางอย่างเงี้ย
ก็นี่ไงเวลาชักลอกคนบ้าเลยชักว่าวนี่ ตัวมันใหญ่จัดนี่ชักลอก ทำไปได้9ข้อครับ9คะแนนรวมของเดิม5คะแนนเป็น14คะแนนครับ
เอาละสิ สรุปอันดับด้วย
ครับผม
ครับ
ตอนนี้หมวดแวร์ครับมาเป็นอันดับ1ครับมี20คะแนน
จ้า
คุณนิวยอร์กครับมาเป็นอันดับ2ครับมี14คะแนนคุณปอนะฮะมาเป็นอันดับ3ครับมี13คะแนนครับ
ยังเหลืออีกแค่1เกมนะฮะเห็นไหมฮะมีการสลับตำแหน่งกันแล้ว
ครับ
ครั้งหน้าจะเป็นเกมสุดท้ายแล้วจะตัดสินว่าใครคะแนนที่1และที่2เข้าไปชิงทองกันในเกมสุดท้าย
ครับ
พักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกับเวทีทองเวทีเธอ
เวทีทองเวทีเธอ